เอา
โอ้ คักคัก มาพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง อุ้ย คักคักคัก มื้อนี้งานแล้ว งานแล้ว งานแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ยิงฝาอันศาลาอันอยู่ครัวครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นคลิปสองเนาะ คลิปแรกอันบ่าวหล่อกะฉาบปูนแล้วเรียบร้อยเบิดเลย บัดนี้บ่าวหล่อก็ได้ยิงไม้ฝาศาลาเรียบร้อยแล้วครัวพี่น้อง แล้วบ่าวหล่อก็จะได้ทำคลิปให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ พี่น้องเอ้ย ว่ากะกราบสวัสดีแล้วกะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเช่นเคยพี่น้อง กับบ่าวหล่อ ชาแนลคือเก่า โอ้ มื้อนี้งานแล้วพี่น้อง งานแล้วแล้ว สบายใจ <laughs> โอ้ เพิ่นสิแล้วพี่น้องเอ้ย อีหลักอีเหลือ <laughs> ได้พี่อ้ายมาซอย <laughs> เหลือแม่นบ่แล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งก๋วยเตี๋ยวกัน โอ้ย บ่าวหล่อจัดแบบพิเศษจัมโบ้เลยว่ะ ใส่ชุดนี้จะบ่นะพี่ ได้สองฟองไปเลยว่ะ
ขอมาไกลนะ
เนาะ
เออ
โอ้ย เออ เต็มเลยล่ะ
เออ อร่อย
จังซี่ จังซี่ อ่ะ เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เออ เอา หวัดดีพี่น้อง หวัดดีพี่น้องนะ ว่าติโตกินอย่างเดียวเลย บ่ได้สนกับของกับหยังเลยพี่อ้ายเด้อครับ พี่อ้ายครับ
หิวครับ หิว
<laughs> นี่แหละครับ ผู้ช่วยช่าง ผู้ช่วยช่าง <laughs> เออ โอ้ย ครับ บ่ได้ เพิ่นก็บ่งานก็บ่ไปนี่ยังว่า <laughs> อ่ะ เบิ่งนำกันพี่น้อง บ่าวหล่อกะงานเรียบร้อยแล้ว ก็เด้ออะไร เฮ็ดของเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง แล้วก็ลูกบ้านอานำกันน่ะเบิดสู่ผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวหล่อกะเบิ่งข้างในก่อนพี่น้อง กะทึบๆ อยู่หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอันเขาเอิ้นว่าหยังก็ติดไม้ฝาเข้าไปแล้วก็งานมันก็เลยอันมืดๆ จักหน่อย ก็ได้เปิดไฟเด้อพี่น้องเอ้ย นี่มันยังอันซ้ำนี่เนาะ กะคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งข้างนอกพี่น้อง บ่าวหล่อกะเด้อก่อนครับ ว้า คือคักแท้พุ่น โอ้ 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 ล็อกข้างในอีกครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งนำกัน ไอ้พิเศษพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> โอ้ย ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อยายเอ้ย อันคือร้านเขามาบ่ครบครับพี่น้อง แล้วก็บ่าวหล่อก็ได้เอาท่อ PVC ครับ เฮ็ดแนวล็อกไว้ชั่วคราว เดี๋ยวก็บ่าวหล่อก็สิเอาตัวใหม่มาใส่ให้พี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งนำกันพี่น้องมา บ่าวหล่อก็เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเบิดสู่ผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย เอฟซี เบิ่งเด้อยายเด้อ เบิ่งเด้อบ้านยายเด้อ ในบ้านยายน้อย บ้านป้าน้อยเฮา บ้านยายเพิ่น พุ่นล่ะ เพิ่นทำงานอยู่อังกฤษพุ่นล่ะครับ เพิ่นได้แฟนอยู่ เพิ่นยังประเทศหยัง อังกฤษเด้เนาะ แม่นแล้วครับ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง บ่าวหล่อกะเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งนั่นแหละ เป็นจั่งใดว่าบ่าวหล่อผลงาน เป็นตาเบิ่ง เป็นตามีผู้ได้จ้างต่ออยู่บ่วะ <laughs> กะเบิ่งนำกันพี่น้องอะ บ่าวหล่อกะสิได้ถ่ายวิดีโอ หรือว่าถ่ายคลิปสั้นๆ จัก 4-5 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ กะเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้กะบ่าวหล่อกะนี่แหละผลงาน จักเป็นจั่งใด จักเพิ่นสิว่าผ่านอยู่บ่ล่ะเนาะ บ่าวหล่อกะว่าแต่ยกแต่มือผู้เดียวก็แล้ว แล้วเพิ่นบ่ยกนำนะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกัน กะเบิ่งนำกันชมกันเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีเบิดสุผู้ทุกคน ลุงป้าน้าอา หมู่เพื่อน กะจะได้กะอย่าเพิ่งกดข้ามกดแชร์เด้อ อย่าเพิ่งกดข้ามเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งคลิปบ่าวหล่อให้จบก่อนเด้อว่าเป็นจั่งใดวะ แต่เบิ่งแต่หยังอยู่บ่งามบ่ โอ้ คักคักคักพี่น้องเนาะ จะได้กะเบิ่งนำกันชมกันพี่น้อง โอ้ย บ่ต้องห่วงพี่น้อง บ่าวหล่อเฮ็ดแล้วเรียบร้อย ภารกิจมื้อนี้กะถือว่างานจบงานแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวหล่อกะจัดคลิปให้จักชุดจักใด <laughs> ก็คือว่าแหละ เบิ่งนำกันชมนำกันพี่น้อง โอ้ย คักคักคัก งามครับ งามงามงาม คือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวหล่อกะได้เฮ็ดเรียบร้อย แน่น บ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง กะเพิ่นสิแล้ว โอ้ย สองสามมื้อ สี่มื้อพี่น้อง ยิงแล้ว ถ้าเฮ็ดคนเดียวก็บ่แล้วครับพี่น้องเอ้ย กะคืองานมันต้องจับนำกันนะ ก็มันต้องสองคนจับพี่น้อง ถ้าเฮ็ดคนเดียวก็เฮ็ดบ่ได้ บ่าวหล่อก็ไปบ่รอดคือกัน ก็ได้พี่เขยนะครับ มาซอยงานเนาะ กะจบเจือเนาะ คันเป็นเพิ่นบ่ว่างก็บ่าวหล่อก็งานเข้าแล้วบ่แล้ว แล้วว่ายิงแผ่นคนเดียวยิงยากพี่น้องเอ้ย ว่าบ่าวหล่อก็บ่ได้ว่าสิเก่งสิคล่องปานใดเนาะพี่น้อง กะคือว่าแล้วแน่นเป๊ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันชมนำกันจะเป็นงาม โอ้ย ซ่อน อีกบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ย ว่าพุ่น กะนำกันคือเก่าเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหล่อกะได้ทำคลิปตัวหยังให้พี่ให้น้องให้ลุงป้าน้าอาเบิ่งนำกันชมนำกันพี่น้องเอ้ย เป็นไดงามอยู่บ่ เป็นตาเบิ่ง เป็นตาอันอยู่บ่ เป็นตาอันเพิ่นจ้างต่อไปอยู่บ่พี่น้องเนาะ จะได้กะเบิ่งนำกันชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ กะคือเก่าอีกเช่นเคยพี่น้องเอ้ย จะเป็นงาม บ่าวหล่อกะจักเฮ็ดย่องแต่เจ้าของเลย บ่าวหล่อกะจะเป็นอีหยัง โอ้ย พี่น้องเบิ่งทางข้างนะพี่น้องเนาะ กะบ่าวหล่อกะสิถ่ายทางข้างให้พี่น้องเบิ่ง เป็นจั่งใดวะ โอ้ พี่น้องเบิ่งนำกันเฮา ชมนำกัน โอ้ คักคักคัก พี่น้องเอ้ย ว่าดีใจเนาะพี่น้องเนาะ งานแล้ว งานจบ งานภารกิจเรียบร้อย ถือว่าหน้าที่การงานของบ่าวหล่อกะถือว่าจบด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้กะได้เฮ็ดถอกเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ให้เอฟซีเบิ่งนำกันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย จะได้กะอย่าลืมติดตามรับชมคลิปของบ่าวหล่อนี่เด้อ กะกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหล่อนำแหน่ กะจะได้กะอย่าเพิ่งกดข้ามกดหยังเด้อพี่น้องเอ้ย กะเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ ว่าบ่าวหล่อเฮ็ดหยังเฮ็ดแนวใด โอ้ยเนาะ กะเป็นตาอัน <laughs> นั้นอยู่บ่ อยู่บ่เนาะ บ่าวหล่อว่า <laughs> กะคือเก่าอีกเช่นเคยพี่น้องเอ้ย ว่า กะดีใจพี่น้อง ดีใจ มื้อนี้ถือว่างานมันกะลุล่วงด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่าวหล่อกะถือว่าโอเคเนาะ โอ้ คัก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  ครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด พี่น้องเอ้ย กะคือเก่าอีกเช่นเคย จะได้กะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวหล่อ ชาแนล กะขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้ทุกคนเนาะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ขอให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะ กะคิดอยากได้หยังก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวหล่อกะให้พรให้พี่น้องก็บ่ทันได้คล่องปานใดเด้อพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยมาหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย กะจะได้กะเบิ่งนำกันชมนำกัน อย่าถิ่มอย่าปาบ่าวหล่อเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟซีเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ เห็นคลิปของบ่าวหล่อกะแวะเวียนเข้าไปชมไปเยี่ยมไปติดตามอันของบ่าวหล่อนำเด้อพี่น้องเอ้ย ลุงป้าน้าอาหมู่เพื่อนนั่นแหละ กะเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละเนาะ กะจะได้กะกราบสวัสดีแล้วกะสบายดีพี่น้อง อ่ะ จบคลิปพี่น้องเฮา